โอเคครับผมคุณผู้ชมขอสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยเลยนะครับตอนนี้คุณอยู่กับผมปาทังโกซีเฮนะครับโอเคตอนนี้เรามาอยู่ใน Minecraft Rebirth of the Night นะครับทุกคนนะตอนนี้ทุกคนผมมีอะไรจะเล่าให้ทุกคนฟังนะครับก็คือว่า คือ ทุกคนจำ EP ได้ที่แล้วได้ไหมทุกคนคือแบบว่าคือผมอะได้แบบว่าไปเล่นนอกรอบในวันพระจันทร์สีเลือดมานะครับทุกคนแล้วผมก็ได้แบบว่าตายนะครับทุกคนแล้วก็คือมันเกิดที่ไหนไม่รู้ครับทุกคนผมก็เลยแบบว่าตามหาบ้านครับตามหาไปเวลานานมากทุกคนแต่หาไม่เจอผมก็เลยแบบว่า ท้อแท้ครับผมก็เลยแบบมาเริ่ม save ใหม่แล้วทุกคนคือ อะไรซวยอีกรู้ไหมครับทุกคนคือผมเริ่ม save ใหม่แล้วใช่ไหมทุกคนแล้วปรากฏคือว่าคือคลิปอ่ะมันอัดมาเว้ยแล้วถ้าใครใส่หูฟังอ่ะ มันจะได้ยินหูฟังข้างเดียวไงทุกคนผมก็เลยแบบว่าต้องมาอัดใหม่ทีนะคือปกติเนี่ยวันนี้วันอังคารนะครับทุกคนน่าจะได้ลงแล้วนะครับแต่แบบว่านะครับคือมันเกิดข้อผิดพลาดก็ต้องขอโทษทุกคนด้วยเลยนะแบบว่า นะต้องขอโทษด้วยนะแบบว่าที่ลงคลิป late นะทุกคนก็แบบว่ามันเป็นเหตุสุดวิสัยนะครับโอเคเดี๋ยวเราจะมาเริ่มใช้ในชีวิตในโลกใบใหม่กันเลยครับทุกคนคือแบบว่า เศร้ามากครับแบบ คืออุตส่าห์เราสร้างบ้านได้เยอะทุกคนเนี่ยผมสร้างบ้านแล้วนะอัดคลิปสร้างบ้านอย่างดีเลยทุกคนสุดท้ายเป็นไงรู้ไหมสุดท้ายครับคลิปใช้ไม่ได้ครับตั้งแต่นี้เป็นต้นไปผมต้องคอยเช็คตลอดแล้วว่าแบบเสียงไมค์มันยังไงยังไงนะทุกคนนะแบบ แซดมากครับทุกคนนะขอกำลังใจโดยการให้ทุกคนแบบว่าคอมเมนต์ให้กำลังใจผมด้วยนะครับทุกคนนะมันจะเป็นกำลังใจที่ดีของพี่มากๆเลยนะครับทุกคนโอเคเดี๋ยว คืนนี้ก็เป็นคืนพระจันทร์สีเลือดนะทุกคนนอนไม่ได้ครับทุกคน เฮ้ยมันเป็นพระจันทร์สีเลือดปะเนี่ย นอนได้ใครบอกว่าเป็นพระจันทร์สีเลือดวะเดี๋ยว ถ้ากูนอนตอนนี้แล้วก็ <laughs> นะครับ ได้ตายแน่คือมันขึ้นว่าเป็นฟูลมูนนะทุกคนแบบว่าพระจันทร์สีเลือดทำไมมันอันนี้วะทุกคนนี่ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันบางอันก็นอนได้บางอันก็นอนไม่ได้นี่ไม่เข้าใจทุกคนโอเค เดี๋ยวเรากินอาหารแล้วออกไปทำอย่างอื่นแล้วกันวันนี้ผมคิดว่าผมจะไปลงถ้ำหาเหล็กซะหน่อยแล้วกันครับคือแบบว่าเราไม่มีเหล็กติดตัวอะไรนะทุกคนก็เลยแบบ นะครับต้องไปหาซะหน่อยแล้วผมลืมบอกไปนะผมได้เลี้ยงไก่ด้วยนะครับตอนนี้เป็น <laughs> น่ารักครับเดี๋ยวผมพาไปดูที่เลี้ยงไก่ของผมแล้วกัน ที่เลี้ยงไก่ของผมจะอยู่ใต้บ้านนะทุกคนเป็นอะไรที่แบบคาวาอี้จัดๆเลยนะครับเดี๋ยวเราเอาไฟเบอร์ไปตากแห้งก่อนแล้วกันนี่ครับไงที่เลี้ยงไก่ของผมเท่ไหมครับทุกคน ดูดิครับ ไงโคตรเท่ครับทุกคน เดี๋ยวเราจะแบบว่าถ้าในอนาคตเราจะสร้างโอ้โห ถ้าในอนาคตเราจะสร้างแบบว่าไอจะพูดว่า creeper สายฟ้าเดี๋ยวในอนาคตเราจะสร้างไอ้เจ้า โรงฟาร์มไก่นะครับทุกคนนะมันจะสวยขนาดไหนก็ต้องลองดูกันนะครับโอเคเดี๋ยวผมขออนุญาตทำอะไรแป๊บนึงโอเคครับทุกคนเดี๋ยวเรามาเขาเรียกว่าอะไร craft โล่กันก่อนแล้วกันนะครับโอเค เดี๋ยวเรามาดูซิว่าเรา craft โล่อะไรได้บ้างตอนนี้ craft มาเป็นโล่หินก่อนแล้วกันนะคือแบบว่าโล่หินน่าจะสำคัญอยู่ครับตอนนี้นะครับคือแบบว่าปกติเรามีโล่ iron นะทุกคนตอนนี้เรามาใช้โล่หินกันแล้วนะครับโอเคไม่เป็นไรครับเราต้องทำการเริ่มใหม่นะครับมัน craft ใหม่นะลืมโอเคประมาณนี้ครับ stone นะมา ถือว่าเยี่ยมเลยนะครับทุกคนดูดิการแบบว่าไม่มีชุดเกราะใส่ของเรานะครับดูดิทุกคนไม่มีแร่อะไรเลยนะทั้งตัวผมต้องไปลงถ้ำนะครับทุกคนโอเคไปกันครับ เดี๋ยวก่อนที่เราจะไปเราต้องเอาโคมาก่อน ตอนนี้โคก็ค่อนข้างที่จะสำคัญมากๆนะครับ โคมา ปรับโอเค ประมาณนี้นะไอ้ที่อันนี้ก็ทิ้งไปยังไม่ทิ้งดิจะทิ้งยังไงล่ะมันเป็นของของเรานะทิ้งได้ไงเฮลโลโอเคนี่ครับถ้ำมันก็อยู่ตรงนี้นะทุกคนนะ เดี๋ยวเราจะลงไปก่อนนี้ฮะลงยังไงนะลืมทางลงถ้ำตัวเองไปแล้วทุกคนเอ้า ทางเดี๋ยวมันไปทางไหนนะเดี๋ยวขออนุญาตครับ ถ้ำโอเคตรงนี้ก็มีนะครับทางลงไม่ใช่ถ้ำนี่หว่าตรงไหนเป็นถ้ำนะทุกคนเอ้าลงถ้ำครับเยี่ยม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  เดี๋ยว ผมหลงถ้ำนะทุกคนมันอยู่ตรงไหนนะทุกคนทุกคนจะรู้ไหมเนี่ยทุกคนไม่ได้ดู EP ที่แล้วนะโอเคตรงนี้โอเคแร่ทินเราจะไม่เก็บแล้วกันนะแบบว่ามันหาได้ทั่วไปเนาะนะ ก็แบบว่าไม่อยากจะเก็บนะครับโอ้โหแล้วดูดาบเรา นี่มันค่อนข้างจะ epic เลยนะทุกคนนะ <laughs> แบบว่า ดาบแบบว่าเล็กจัดๆเลยนะครับโอเคตรงนั้นเป็นแร่ iron หรือเปล่าแต่ผมว่าไม่น่าใช่แร่ iron อันนี้เก็บมาก่อนแล้วกัน copper ก็เก็บมาครับ ก็จำเป็นหมดแล้วทุกคนอันเนี้ยแบบ copper ก็จำเป็นหมดแล้วแหละนะ คือแบบว่าทุกอย่างจำเป็นหมดแล้วทุกอย่างจำเป็นหมดยกเว้น tin ครับโอ้โหเดี๋ยว มึงมาเซอร์ไพรส์กูอย่างนี้ไม่ได้นะลูกนะครับนี่ไง มายิงมาปาบปาบโอเค เดี๋ยวสำรวจตรงนี้ก่อนแล้วกันมองว่าโอ้โหทำไมมันมืดจังวะทุกคน โอ้เดี๋ยว โอ้ โอ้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  โอ้ยเดี๋ยวปักท็อตก่อน เอาอันนี้ให้ตายก่อนทุกคน โอ้ยอย่าไปยุ่งกับมันเลยแล้วกันงั้นถ้ามันไม่ตาย drop ดาบหน่อยเฮ้ยไม่ drop ดาบเลยฮัลโหล มันจะตายให้ไหมเนี่ย อีกทีเดียวโอ้ยโอ้ยโอ้ย ว้า เรียบร้อยเยี่ยมโอเค นะครับตอนนี้เราได้อะไรมาด้วย Magic Powder ครับ เอาไปทำอะไรได้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันโอเคครับมาเป็น torch ก่อน อันนี้คือแบบว่ามันมืดมากครับทุกคนมันถ้ามันมืดเกินผมปรับ brightness โอเค brightness แล้วถ้ามีเสียงรบกวนต้องขออภัยด้วยนะครับทุกคนก็เขาฉลองปีใหม่กันนะครับแต่ถึงยังไม่ถึงยังไม่ถึงปีใหม่เลยแต่เขาก็ฉลองกันแล้วนะครับทุกคนนะแบบว่าเฮ้ยเยอะแบบว่าก็จะเปิดเพลงหน่อยๆนะครับ ถ้าแบบมีเสียงเบสเข้าก็ต้องขออภัยด้วยนะทุกคนนะเพราะว่าแบบว่าอยากอัดคลิปให้มันได้ครับทุกคนน่าจะลงวันพุธนะครับคลิปนี้คือแบบว่าโอ้ยตอนแรกจะลงวันนี้ครับทุกคนแบบกลับมาจากโรงเรียนตัดคลิปแล้วก็ลงเลยอะทุกคนแต่แบบว่านะครับ เสียใจนะครับ <laughs> คือมันลงไม่ได้จริงๆนะทุกคนแบบว่าผมไม่อยากเอาคลิปที่มันแบบว่า ไม่มีคุณภาพลงครับทุกคนแบบนะ เอ๊ทุกคนมันมีเสียงอะไรก็ไม่รู้ครับ เดี๋ยวตอนพี่ผมไม่ได้อัดคลิปอยู่มันมีเสียงอะไรมาไม่รู้ทุกคนเมื่อกี้นี้ เดี๋ยวนะใจเย็นๆนะน้องนะ ปึ๊บ มืดจังเลยแถวๆนี้นะมันมืดแปลกๆว่ะทุกคนแบบมันมืดเกิน ถ้ำมันมืดมากเลยทุกคนแบบถ้า Minecraft ธรรมดามันจะไม่มืดขนาดนี้ไงทุกคนแบบอันนี้คือแบบมืดแบบมืด แบบมืดมากครับ โอเค เก็บของไป ตอนนี้ต้องเก็บโคให้ได้เยอะๆนะทุกคน เพราะว่าโคนี่จำเป็นมากๆนะครับ เพราะว่าถ้าเราลงถ้ำโดยไม่มีโคนี่ก็บอกเลยนะครับ มองไม่เห็น <laughs> มองไม่เห็น แต่ถ้า Minecraft ธรรมดานี่เรายังสามารถแบบว่าไปถ้ำที่แบบที่มืดๆได้นะทุกคน แบบว่าเรายังสามารถมองเห็นแบบเลือนลางอะทุกคน แต่นี่ โอ้ tin โอ้ tin อีกแล้ว ทุกคน เฮ้ย มันไม่ใช่ tin ดิ โอ้ tin มันคือ tin นะทุกคนโอ้ย ทำไมต้องเอา tin มาให้เราด้วย เดี๋ยว tin มันทำอะไรได้ผมไม่เข้าใจ โอ้โห แล้วมันตัวอะไรวะน่า โอ้โห เดี๋ยว มึงตัวอะไรครับเนี่ย มึงตัวอะไรครับเนี่ย ตัวอะไรครับเนี่ย โอ้โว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 ้ โว้ โว้ ตัวอะไรวะน่าไปก็ได้ถ้าไม่อยากให้ลงเออนะ ไม่ต้องมาไล่กันอย่างนี้ไปก็ได้ เออ เฮ้ยทางนี้ก็มีไม่งอด้วยเว้ย โอเค เฮ้ย อะไรทำอะไรวะเนี่ย เดี๋ยว มันตามมาเหรอวะ เอ้ย อะไรเนี่ยทุกคน เฮ้ย หรือว่า อะไรวะเนี่ย อะไรเนี่ย ทุกคน ผมงงไปหมดแล้วฮะ มันเกิดอะไรขึ้นในโลก Minecraft โอ้โห แล้วเราไม่มีไม้ด้วยทุกคน เฮ้ย นี่ โอเค โอ้ ได้มา9อัน จะบอกว่า10อันซะหน่อยนะ เสียฟอร์มเลยนะครับ ตอนนี้เรามาหา iron ทุยโอ้ เรามาหา iron ทุกคนไม่เจอเลย โอ้ยทำไมมันโหดร้ายจริงเลยแถวนี้นะครับ ผมไม่อยากจะลงไปในที่เมื่อกี้เลยว่ะทุกคน เพราะว่าผมลงไปผมคิดว่าผมน่าจะตายไปครับ โอเค โอ้ มี โอ้ยมันของอ่อนๆอย่างเงี้ยนะ ใครจะไปตีละตีให้เสียเลือดธรรมดาไง งงนะ เดี๋ยวเราลองไปข้างล่างดูไหม แบบว่าขุดอ้อมๆไปแล้วกันครับ เฮ้ยมันไม่ผีมันเดินอย่างนั้นวะ <laughs> ไม่แน่ใจครับ โอเค คิงใจเย็นๆนะ เราต้องค่อยๆลงไปทีละขั้นนะคิงนะ เพราะว่าถ้าเราไม่ค่อยลงไปทีละขั้นเราอาจจะ ซีได้นะ อุ้ยมันขุด โอ้ โอ้โอ้โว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 ้กูตาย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 ทุกคนทุกคนโอ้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 ใจเย็นใจเย็นใจเย็นขอร้อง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 โอ้ดาบพังดาบพังขอร้องขอร้องขอร้อง ขอร้องขอร้องขอร้องพอด ด่วน ปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บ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 อุ้ยอุ้ยอุ้ยอย่ายุ่งกับกูอย่า ทุกคน เฮ้ย โถ่เลยนะครับ ผมก็ท้อนะบางทีเล่นอันเนี้ย แล้วเราจะเอาของเราคืนมาอย่างไงเนี่ยทุกคน เรายังไม่มีของอะไรยังสร้างไม่ได้ว่ะทุกคนโอเคปล่อยมันไว้แล้วกันของตรงนั้นนะทุกคนมันไม่น่าจะได้คืนมาแล้วแหละ ครับต้องเริ่มต้นใหม่อีกแล้วคุณผู้ชม อย่าลืมให้กำลังใจผมด้วยนะครับตอนนี้ก็เริ่มท้อแล้วนะทุกคนในการเล่น Minecraft เนี่ย มันเล่นยากอะทุกคน คือของเราหายหมดเลยครับ อุตส่าห์ไปขุดมาถูดมาเมื่อกี้นี้ก็แบบว่าไม่มีอะไรเลยนะครับ ค่อนข้างที่จะเศร้าเนี่ย ทุกคนครับไม่เป็นไรครับเพื่อทุกคนผมทำได้ครับไม่ว่าเกมมันจะยากแค้นแสนเข็ญกันไหนผมก็สามารถทำเพื่อทุกคนได้ครับนะทุกคนโปรดรู้ไว้นะครับว่าผมรักทุกคนขนาดไหนนะครับ นะ ทุกคน เฮ้ยเราจะยอมแพ้อย่างนี้ไม่ได้นะคิง ถ้าเรา มีดาบเยอะกว่านี้เราอาจจะชนะมันก็ได้นะ เพราะฉะนั้นอย่างนั้นเหรอ <laughs> เพราะฉะนั้นเราจะคราฟดาบมาอย่างนี้เลย <laughs> มาดูสิว่าไอ้พวกซอมบี้มันจะเล่นเราได้ขนาดไหนฮะ มาฮะดูเล่นกับใครไม่เล่นนะทุกคนผมยอมตายเลยผมบอกเลยผมยอมตายครับ มาดูกันว่าใครจะชนะครับ โอเคทางนี้แน่หรือเปล่าน่าจะใช่นะ โอเคมาทางนี้แล้วก็อีกทางซ้ายครับใครไม่เล่นอย่างนั้นเหรอฮะ ฮะแล้วเราจะฆ่ามันได้ไหมเนี่ยเราพูดแล้วเราจะฆ่ามันได้ไหมเนี่ย นะครับ เฮ้ยซอมบี้มันหายไปไหนหมดแล้ววะโอเค ไม่ฉลาด <laughs> ไม่โง่แล้วนะไม่ฉลาดอะไรล่ะ โอเค ถ้าพวกเจ้าเกิดกันมารัวๆขนาดนี้แล้วก็ถ้าฆ่าทุก spawner ของเจ้าไปเจ้าก็คงไม่มีสิทธิ์เกิดสินะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อะไรเนี่ยเฮ้ยมาต่อบล็อกมาต่อบล็อกครับมาโหล ออกไป ออกไปออกไปออกไปซอมบี้ต่อบล็อก เราก็ต่อไปทางนี้ได้นี่หว่าทุกคน มันน่าจะทุบหินไม่ได้นะครับมันแบบว่าฉลาดแหละแต่ยังแบบไม่ฉลาดเท่ามนุษย์ไงครับ นะฮะโอเคเดี๋ยวเราเอาอันนี้มา ฉลาดแต่ฉลาดไม่เท่าพี่ก็ขอโทษด้วยละกันนะครับ โอเคต้องขุดตรงนี้ออกคือมันขุดช้าฮะบล็อกไอ้พวกเนี้ยนะ รำคาญตรงนี้แหละ โอเค โอเค ขุดได้ยัง ยังไม่ได้ทุกคนมันต้องต่อยาวอะอะไรเนี่ย อะไรครับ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 มาดิมาดิมันมีที่จุกอยู่ทุกคนจุกขุดจุกขุดปลาบ ปลาบมาดิครับมาดิครับมาดิครับ มาดิครับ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 โอ้ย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 เจ็บเจ็บเจ็บทุกคนมันโดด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 สู้มันโดดสู้มันโดดสู้มันโดดมันโดดมันโดดสู้มันโดดสู้ มันโดดมันโดดมาดิ มาดิ มาดิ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  มาดิวะ โอ้แล้วของเราก็ไม่ได้คืนนะทุกคน โอเคเดี๋ยวกินของก่อนนะครับตอนนี้โอ เคโล่งใจได้มาอึกหนึ่งนะครับโอ้ของ อู้เราได้ของคืนมาทุกคนโอเคโอเคเอาของไม่จำเป็นทิ้งไปเอาของไม่จำเป็นทิ้งไปโอ้มี saddle ด้วย มี name tag ก็เอาของที่ไม่จำเป็นทิ้งไปไอ้นี้ ได้ rune มาด้วยครับ ดาบทิ้งไปก่อนแล้วกัน โครโอเค bucket โอเค โอเคได้ของคืนมาทุกคน ปลอดภัยอยู่โล่งอกหนึ่งครับ เกือบไปแล้วไหมล่ะ โอ้มีแอปเปิลทองครับ เพิ่มฝั่งนี้มีอะไรโอ้มีใยแมงมุมครับเก็บมาเพราะว่าค่อนข้างที่สำคัญแอปเปิลทองนี่ด้วย โอเคโอ้ โอ้ตกใจแยะ พวกนี้ชอบทำให้ตกใจอยู่เรื่อยครับ ไม่ไงไม่ไงไม่ไงไม่ไม่ ทุกคน โอเคทุกคนตอนนี้ผมไม่ได้ไปทางหาไอ้ Hunted True มาครับทุกคนเราได้ของจากมันมานะครับหวังว่าเราจะเอาไปจัดการไอ้เจ้าพวกซอมบี้ได้นะครับทุกคนนะคือแบบว่านะครับ เออมันโหดเกินไปแล้วแถวๆนี้นะทุกคน นี่เราเล่นโหมดอะไรวะเนี่ย ขนาดนี้ไม่เล่นโหมด normal นะทุกคนคือแบบมันยากอะไรเบอร์นั้นวะนะครับ มันยากจริงอ่ะแบบมันยากมากเลยเล่นแบบ มันยากที่สุดในชีวิตแล้วแหละตอนนี้นะ ให้ยากกว่า RL เลยแล้วกันงั้นนะถ้าอยากจะยากขนาดนี้นะพี่นะ ผมไม่น่าไปท้ามันเลยวะโอ้โหแล้วมันมี creeper นะครับนี่ไง แล้วมันเดี๋ยวขอ test damage โอเค damage 6ยังดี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  โอ้สวัสดีซอมบี้ตัวฉันเอง แต่มันค่อนข้างช้านะทุกคนนะ ว้าว โอ้โห เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์ตลอดเลยมีเรื่องเซอร์ไพรส์ตลอดเลย ไอ้นี่ก็เซอร์ไพรส์จริงดีจริงๆเลยครับ คือผมตกใจจนแบบว่าไม่อยากจะตกใจแล้วอะนะครับ เดี๋ยวปิดก่อนโอเค ผมจะไม่มีตัวอะไรเข้ามาเดี๋ยวกินแอปเปิลทองเลยแล้วกันนะครับ บอกเลยว่าถ้าเราไม่กินแอปเปิลทองนี้ไม่น่ารอดนะครับ <laughs> มันยากอะมันยากจริงอะนี่เราร้องไห้แล้วนะเนี่ยมันยากเกินไปหรือเปล่าฮะ แบบว่ามึงสร้างมาให้ใครเล่นวะนะครับ ได้ rune มาอีกแล้ว rune ทำอะไรได้เนี่ยเก็บมาแล้วกัน โอเคมีแอปเปิลทองสงสัยแบบว่าคือคงตายบ่อยเขาก็เลยแบบให้แอปเปิลทองมาเยอะๆเลยแล้วกันนะ โอเค เก็บ stick มาเก็บกระดูกมาขึ้นได้แล้วแหละทุกคนผมหวังว่า คือจริงๆอยากจะมาหาเหล็กนะทุกคนแต่แบบว่ามันไม่มีเลยเหล็กนะ ขอเหล็กก็ไม่ได้ไม่ให้เหล็กกันเลยนะ ขี้งกไปไหนฮัลโหลไม่เข้าใจเลยจริงๆโอเคเดี๋ยวเราไปหาเหล็กที่อื่นก็ได้ฮัลโหล โอเคมาทางนี้ก็ได้ครับทุกคน ทุกคนครับแม่งไม่มีเหล็กเราจริงๆเลยเนี่ย โอเคบล็อกน้ำเรายังอยู่ นะฮะ ตอนนี้ดูซิว่ามีเหล็กให้เราไหมเราต้องตามหาเหล็กนะทุกคนตอนนี้เหล็กสำคัญมากๆเลยตอนนี้ คือขนาดอุปกรณ์เหล็กยังเอาพวกผีพวกนี้ไม่อยู่นะทุกคนผมบอกเลย จริงๆถ้าแบบว่าไม่มี skill play ในการเล่น Minecraft มากพอนะคือแบบว่าเนี่ย skill play ในการเล่น Minecraft ผมก็ว่าแบบว่าผมก็ได้แบบก็พอได้ทุกคนแบบว่า แบบเฮ้ยนี่ที่ไหนกันเนี่ย เดี๋ยวที่เดิมหรือเปล่า โอเคน่าจะเป็นที่ที่เราเคยมาแล้วหรือเปล่าวะเดี๋ยวขออนุญาตครับ โอเคโอเคโอเคโอ้ยยังจะมาหลอกกูอีกเนาะนี่ไง ตายไปซะโอเค โอ้ iron เถอะนะมี iron ให้เราบ้างไหม โอ้โอ้ โอ้ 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 ตกใจนะครับ โอ้ ทุกคนยิ่งกว่าเกมผีอีกบอกเลย นะครับผม แล้วตรงนู้นมีอะไรไหมเนี่ยโอ้โหแล้วก็มี spawner ไง spawner ไง นี่ นี่ไง นี่ นี่ไง โอเค โอ้อู้ โอ้โอ้ โอ้ เออ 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 ตายไปซะ เออ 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 อย่า อย่าเฮ้ย โอเคขุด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  ทุกคน มันยังไงเนี่ยเหนื่อยคือเหนื่อยมากเลยตอนนี้คือผมเหนื่อยมากการเล่น Minecraft ที่เหนื่อยมากครับ โอเค เฮ้ยมันมีซอมบี้มาอีกแล้วโอ้ย โอ้ย ตายสักที เก็บหนังมาครับ แล้วก็จะมีพวกของขวัญโอเคดูสิโอ้โหได้คุกกี้ขอบคุณมาก ขอบคุณมากนะขอบคุณมากมาก โอเคทุกคน อย่างน้อยเราก็ได้แร่ไอ้เจ้าควาย iron มาเอ้ยใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหมน่าจะใช่นะทุกคน ตอนนี้เราได้แร่อะไรมาบ้าง silver ore อย่างน้อยเราก็ได้มาทำดาบว่าเอ้ย iron โอ้ เออ ทุกคน โอ้กูยอมได้ไหมเนี่ยไม่เล่นแล้วได้ไหมเนี่ย เออ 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 เออเออโอ้ โอ้ โอ้ เออ อืม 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 กูตาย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 อีกแล้วกูตายอีกแล้วโอ้ คือครับทุกคนคือเป็นการเล่น Minecraft ที่เหนื่อยมากครับแบบว่า คือกูตายแล้วตายอีกตายแล้วตายอีกนะครับแบบว่านะฮะ แบบว่าคือถ้าจะเล่นขนาดนี้ผมก็ต้อง too many item แล้วแหละทุกคนแบบว่า give item ให้ตัวเองนะทุกคนเนาะ แบบว่ามันโหดเกินอะไม่ยอมแล้วไม่ไหวครับไม่ไหวครับมันโหดเกิน ไม่ไหวไม่ไหว ขนาดจะขุดของที่ผมขุดเลยทุกคน โอ้ตัวเหี้ยอะไรอีกเนี่ย โอ้กูขึ้นแล้วก็ได้โอ้โห โอ้ทุกคนโอ้ มันรอเซอร์ไพรส์เราเลยอะทุกคน ทุกคนเอ้ยผมเริ่มท้อแท้กับชีวิตแล้ว ขึ้นก็ได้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 ใจเย็นๆขึ้นก็ได้ขึ้นก็ได้ ถ้าไม่อยากให้อยู่ก็บอกดีๆก็ได้ว่าไม่ต้องมาฆ่ากันนะ ทุกคนอย่างนั้นเราก็ได้ silver ore มาอย่างนั้นก็ craft ดาบได้อยู่ครับ การถือว่าลงมาเสียเปล่าไหมก็แล้วแต่ใครจะคิดแล้วกันว่าเสียเปล่าไหมนะครับแบบว่านะ ทุกคน ผมนี่ปวดหัวเลยครับ คือแบบมันเล่นยากเกินนะครับจริงๆ โอเคครับ ทุกคนเอ้ย ขอกำลังใจครับโดนๆเลยนะครับ EP นี้คือแบบว่า คือแบบ EP หน้าต้องมีเกมอื่นเสริมมาทุกคนคือถ้าเล่นเกมนี้ไปผมว่าผมคงแบบว่าหัวร้อนตายแน่นอนครับคือตายเป็นร้อยรอบนะครับ คือกะว่าจะไม่แบบไม่มาตายเนี่ยกะจะโชว์เทพทุกคนแต่แบบว่าโอ้โห โอ้ย โอ้โห คือกะจะมาโชว์ skill ในการเล่น Minecraft แบบว่าโหดๆให้น้องดูนะครับแต่แบบว่า คือแบบ ถ้ามึงโอ้ยพี่ครับโอ้ย โอ้ยโอ้ยพอแล้วพอฉันรู้เธอรออยู่ตรงนี้ เธอไม่เต็มที่โอ้ยก็ได้รู้ตามโอ้ยโอ้ ทุกคนทุกคนครับทุกคนครับทุกคนครับกูนอนแล้วครับไม่ไหวครับโอเคนอน โอเค โอเค โอเคเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าเคาะบ้านกูเฮ้ย จะเคาะทำไมล่ะเฮ้ย จะเคาะทำไมฮะ อยู่ดีๆร่วมกันไม่ได้ใช่ไหมต้องเคาะต้องเคาะ ต้องเคาะต้องเคาะใช่ไหมฮะ คือต้องเคาะ ต้องเคาะใช่ไหมฮะต้องเคาะ ตายสิโอ้โห ขอบคุณมากกูอยู่มาเล้าไก่ได้ไงเนี่ยโอ้ยน้องพี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ยทุกผู้ทุกคนพี่น้องเอ้ยนะครับ โอ้โหแล้วมึงตามกูมาได้ยังไงเนี่ยมึงมองไม่เห็นไม่ใช่เหรอ เฮ้ยฮัลโหล มึงไม่ได้เหยื่อตอนเช้านี่กูได้ข่าวฮัลโหล เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเวทแป๊บนึงมัน ใจเย็นนะคือพวกมึงแบบว่า โอ้โห ทุกคน เออ ทุกคนเอ้ยโอ้บ้าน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  โอ้บ้านบ้านบ้าน เก็บของก่อนเก็บของก่อนทุกคนไม่ไหวไม่ไหวนะครับ คือเราต้องเก็บของก่อนครับทุกคนนะครับ ทุกคนคือร้องไห้ได้ไหมเนี่ย ขอร้องไห้ได้ไหม หัวใจมันเกินจะทนเลย เก็บอาการมาโดน เจ็บจนทนบ่ไหวครับ ทุกคน โอเคเดี๋ยวเรามาดูของกันแล้วกันว่าเราได้อะไรมาบ้างครับ คือแบบมันโหดเกินแบบว่ามันเล่นโหดนะคนถ้าใครแบบว่าอยากเล่น Minecraft โหดให้มันเล่นอันนี้เลยแนะนำเลยนะทุกคนนะ นะครับโอเค เดี๋ยวเราเผาแร่ก่อนแล้วกันนะครับตอนนี้เราก็ได้อย่างน้อยเราก็ได้โคมาก็ถือว่าดีนะครับ ไปลงถ้ำมาได้เหล็กได้โกมาแลกกับอุปกรณ์ของผมนี่ผมว่ามันไม่น่าคุ้มเท่าไหร่นะ คือแบบว่าตอนนี้เรารวยแยงแมงมุมมากทุกคนแต่เราไม่มีไม้เลยนะตอนนี้โอเคเดี๋ยวเราลงมาขุดไอ้พวก stick จากไอ้ต้นนี้ก่อนแล้วกันนะครับ ทุกคน คือค่อนข้างที่จะเหนื่อยนะแบบเล่นแบบเนี้ยแบบว่า ตายแล้วแบบว่าของหายหมดอะผมสงสัยต้องแบบว่าคือผมต้อง keep inventory แล้วแหละทุกคนนะเพราะว่า คือทุกคนคงจะเข้าใจผมใช่ไหมผมขออนุญาตนะคือซีรีส์นี้ความจริงผมจะเล่นไม่ keep นะทุกคนแต่แบบว่า คือทุกคนขออนุญาตนะครับ คือต้องเข้าใจผมด้วยนะแบบว่ามันโหดมากครับทุกคนต้องขออนุญาต keep นะโอเค ขออนุญาตนะครับจริงๆเลยจากใจนะครับโอเคเราได้ดาบมาแล้ว ลงไปเปราะหนึ่งครับโอเคเดี๋ยวเราไป ตัดไม้แล้วก็มา craft ของกันดีกว่าต้องเริ่มต้นใหม่หมดเลยผมต้องไปเล่นนอกรอบแล้วแหละทุกคนนะต้องหาเวลามาเล่นนะครับ EP หน้าอาจจะไม่ใช่Minecraft Rebirth of the Night นะทุกคนอาจจะเป็นเกมอื่นนะแทรกมาก็ต้องขอทุกคนติดตามด้วยนะทุกคนเนาะโอเคเดี๋ยว ตัดบ้านก่อนแล้วกันตัดบ้านทุยตัดไม้ก่อนแล้วกันนะครับ โอ้ กูสาหามึงรอบบ้านนะจริงๆเมื่อกี้เนี่ยแต่แบบ มึงมาโผล่ข้างหลังกูอะแบบ ขอร้องแล้วพี่ปล่อยออกไปเถอะนะ ร้องไห้แล้วเดี๋ยวนะ โอเคได้ไม้มาแล้วเดี๋ยวเรา ไปหาอาหารก่อนแล้วกันอาหารน่าจะมีนะแบบแถวๆนี้มันมีอาหารให้เราเก็บอยู่ครับ มี skeleton ตรงนู้นด้วยโอเคเดี๋ยวเราไปจัดการมันก่อน ตัวเดียวน่าจะเหลือเราเหลืออยู่ไม่ไงนี่ไงฮะตายไปสิดูดิรสชาติความตายมันเป็นยังไงให้น้องโอเคตัดต้นไม้ต้นหนึ่งครับเอ้ยเราได้ธนูมาด้วยว่ะทุกคนแต่จริงๆเราไม่ได้ธนูมาเราก็ craft ได้นะ จริงๆแล้วนะครับ โอเค เดี๋ยวเรา นี่ก่อนแล้วกันเก็บของตรงนี้ อ๋อได้มะนาวมาลามแบบมะนาวครับ กินมะนาวยั่วๆจ้านี่ครับถ้ามีน้ำพริกน้ำมึงอร่อยเลย โอเค เดี๋ยวเราต้อง สงสัยต้องจบ EP นี้แล้วทุกคนคือแบบว่ามันโหดหนักหน่วงมากครับนะคือตอนนี้ผมเหนื่อยรู้สึกเหนื่อยมากในการเล่นเกม Minecraft นะทุกคนนะแบบมันหนักหน่วงเกินไปแล้วนะครับ <laughs> นะโอเคเดี๋ยว เรามาต่อกัน EP หน้าแล้วกันเดี๋ยวผมขออนุญาตครับของก่อนแล้วกันโอเคทุกคน ต้อง เราต้องขุดอันนี้มาก่อนครับทำอุปกรณ์ใหม่หมดเลยนะครับต้องเริ่มใหม่แบบว่า ทุกคนเหนื่อยจริงใจจริงครับ คือต้องมาเริ่มใหม่หมดเลยแต่ก็แบบมีชุดโกงชุดเกราะไอรอนอะไรเงี้ยทุกคนแต่เราก็ต้องมาเริ่มใหม่หมดเลยครับ ไม่เป็นไรครับทุกคนก็ต้องขอกำลังใจจากทุกคนด้วยนะครับก็นะครับอย่าลืมกดไลค์กด subscribe แบบว่าเพิ่มมาสัก sub หนึ่งผมก็ดีใจแล้วนะทุกคนนะโอเคเดี๋ยว เรา มาครับเป็นโอ้โหแล้ว พอ กำลังจะบ่นเลยว่าไม่พอโอเคเพิ่ม ได้ดิโอ้โหดูดิอุปกรณ์ผมมีอยู่แค่นี้ครับ โอเคไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวผมต้องไปเล่นนอกรอบแล้วต้อง keep inventory ครับทุกคนผมน่าจะตายเยอะแยะแน่ๆแน่นอนเลยครับทุกคนโอเคเดี๋ยวเราไปเจอกันใน EP หน้าแล้วกันนะครับก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าคงจะมีชุดเกราะ iron ใส่กับเขาแล้วนะครับทุกคนคลิปหน้าจะเป็นเกม Dead by Daylight ลงนะครับก็ฝากทุกคนติดตามด้วยนะครับบ๊ายบายครับเจอกันครับฝากคอมเมนต์ด้วยเนาะ เหนื่อย